สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาชมการสัญจรทางน้ำของสวีเดน ที่ปากคลอง Göta Kanal เมือง Motala ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นท่าจอดเรือเพื่อรอเวลาเดินทางต่อ หรือพักระหว่างการเดินทางที่เมือง Motala ค่ะ ดูเส้นทาง Göta Kanal จากในแผนที่นะคะ Göta Kanal เป็นคลองที่ขุดขึ้นเพื่อเชื่อมต่อระหว่างทะเลสาบในประเทศ ทะเลสาบ Vänern กับทะเลสาบ Vättern ใช้เป็นเส้นทางสัญจรทางน้ำเพื่อออกสู่ทะเลใหญ่ค่ะ ตรงนี้เป็นปากคลอง Göta Kanal ที่เมือง Motala ค่ะ มีเรือสองลำที่พร้อมจะออกเดินทาง ประตูเปิดแล้วค่ะ จากจุดนี้เรือสามารถเดินทางออกสู่ทะเลฝั่งตะวันออกที่สต็อกโฮล์มได้เลยค่ะ ข้างหน้าเป็นถนนรถยนต์ มาดูกันค่ะว่าเรือจะผ่านไปได้อย่างไร เรือต้องมาจอดรอจนกว่าจะได้สัญญาณจากสะพานนะคะ ต้องทำการหยุดรถก่อน แล้วค่อยยกสะพานขึ้น เรือต้องรอจนกว่าจะได้สัญญาณไฟเขียวจากสะพานค่ะ สัญญาณไฟเขียวแล้วค่ะ เรือออกเดินทางแล้วค่ะ อีกลำหนึ่งก็กำลังตามมานะคะ เรือลำแรกเสากระโดงเรือสูงมากเลยค่ะ เรือก็ผ่านไปแล้ว แต่ทำไมสะพานไม่ปิดลงมาเพื่อให้รถยนต์วิ่งต่อไปได้ ชมอาคารริมฝั่งคลองตอนรอสะพานปิดลงมาค่ะ ยืนรอดูอยู่นานเหมือนกัน ทำไมสะพานไม่ปิดลงมาสักที อ้อ เพราะว่ามีเรือสวนเข้ามาอีกสองลำค่ะ เรือทั้งสองลำผ่านสะพานมาแล้วนะคะ และสะพานก็กำลังปิดตัวลงค่ะ เพื่อให้การสัญจรทางบกผ่านไปได้ปกติค่ะ ตรงนี้เป็นอาคารที่ตั้งของบริษัท Göta Kanal ค่ะ มีเรือให้บริการนักท่องเที่ยวพาชมบรรยากาศคลอง Göta Kanal ด้วยค่ะ ราคาท่านละ หกร้อย โครนนะคะ เปิดให้บริการเฉพาะหน้าร้อนค่ะ นักท่องเที่ยวกำลังรอขึ้นเรือค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ